ครูเตือนไว้ก่อนนะระวังนะระวังคิดปุ๊บได้ปั๊บนะเทคนิคคิดปุ๊บได้ปั๊บทันใจคิดครูทำอะไรบ้างตอนนั้นได้บ้านกับได้สามีมาภายใน1ปีอะนับจากวันที่เราฝึกใช้อะตอนนั้นถือว่าเร็วมากแล้วนะเราก็อาศัยการฝึกมาเรื่อยๆก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นจนเนี่ยมาภายใน1คืนข้อ1ทันใจด้วยสมาธิเปิดตาที่3ไม่มีวิธีไหนจะลัดเท่าวิธีนี้อีกแล้วต่อสัญญาณตรงถึงจักรวาลถ้าเราไม่ได้นั่งสมาธิก็อาจจะ 1G 2G แต่การนั่งสมาธิเปิดตาที่3 5G หลายคนเนี่ยทั้งชีวิตไม่เคยเปิดเลยได้แต่นั่งสงสัยคนอื่นว่าทำไมคนนี้สามารถสร้างเรื่องเหมือนปาฏิหาริย์ได้หรือว่าเป็นอัจฉริยะเขาคิดได้ยังไงเขาเสกได้ยังไงทำไมเขาโชคดีจังเลยต่อมนี้เรามีในสมองทุกคนแต่คนส่วนใหญ่1ไม่รู้2ไม่เคยเปิด3ไม่เคยใช้ต่อเชื่อมสัญญาณ Wi-Fi 5G แบบต่อตรงอะต่อตรงกับจักรวาลเลยถ้าเราอยู่ในชีวิตประจำวันคลื่นเราเวียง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 เป็นเบต้าพอนั่งสมาธิมาอัลฟาสูงสุดเลยคือแกมมาการนั่งสมาธิเปิดตาที่3คุณยกคลื่นไปในระดับแกมมาคลื่นเหมือนการตื่นรู้อะตื่นรู้ในระดับที่คุณจะเข้าถึงข้อมูลอะไรที่มันเจ๋งๆคนส่วนใหญ่ว้าวอะครูสอนมาหลายรอบแล้วเรื่องสมาธิเมื่อก่อนครูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมช่วงที่ถูกลอตเตอรี่บ่อยๆอะเช้าวันนั้นน่ะนั่งสมาธิแล้วทำไมมันได้ผลรวมถึงครูก็นั่งมาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกได้อะค่ะว่าออกจากสมาธิซึ่งมีงานวิจัยบอกนะคะว่าคือหลายคนมานั่งสงบในสมาธิแต่พอออกจากสมาธิก็เลยรู้สึกว่าเราจะสงบได้เฉพาะตอนอยู่ในสมาธิพอใช้ชีวิตระหว่างวันมันก็แบบมีอารมณ์ขึ้นลงอะการนั่งแบบนี้นอกจากผลงานวิจัยครูรู้สึกชัดเลยระหว่างวันแบบโหคลื่นแบบมันเบาเบาจากข้างในอะค่ะมันฟินจากข้างในถ้าคุณรู้พลังในตัวเองคุณจะใช้เครื่องมือนี้ไหมจูนได้ตรงไม่มีแล้วคำว่ายากในการนั่งสมาธิเพราะความรู้แบบนี้เหมือนเทคโนโลยีที่เมื่อก่อนเราไม่มี AI ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเหมือนเวลาเราเมื่อก่อนนั่งสมาธิ 7-8 วันนู่นถ้าใช้คำว่าถึงระดับคลื่นแกมมาแบบตื่นรู้ต้องไปเป็นนักบวชเพราะอะไรยังไม่มีผลงานวิจัยยังไม่มีวิธีทางลัดให้เราแบบนี้ที่สามารถนั่งได้ใน 20-40 นาทีคุณสามารถฝึกได้แล้วก็ต่อจูนได้ตรงเลยง่ายที่สุดแล้วนั่งครั้งละไม่เกิน20นาทีเมื่อก่อนเรานึกว่าส่งพลังเพราะคลื่นอัลฟาเหมือนการนั่งสมาธิปกติทั่วไปปรากฏแกมมาเลยจ้าคือการวัดทางวิทยาศาสตร์ว่าพลังงานที่เราส่งออกไปพลังงานต้องนั่งสมาธิเวลาที่บอกแกมมาคือนับคลื่นสมองคิดดูดิส่งพลังขนาดนี้คุณมีเครื่องมือนี้ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเรียนรู้ที่จะใช้มันไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อนวันที่นั่งแล้วได้รถสีชมพูที่อยู่ในโทรศัพท์กับได้บ้านอะวันนั้นก็นั่งแบบเปิดตาที่3แล้วทำสิ่งนี้ค่ะข้อที่2นั่งเสร็จคือจูนคลื่นขอบคุณเป็นวิธีเปลี่ยนคลื่นอารมณ์ดึงดูดที่ง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่แล้วครูยังยืนยันว่าสิ่งนี้ที่ทำให้ครูคิดว่าทำไมตั้งแต่ช่วงปีใหม่เนี่ยมาเร็วมากอะความฝันที่ลืมไว้แล้วพอขอบคุณเอามากับเนี่ยเรื่องฉากแค่คิดครู นั่งขอบคุณขอบคุณบ้านขอบคุณรถพอครูเริ่มได้ห้องตรงนั้นที่สามีทำให้ใหม่จักรวาลส่งหลักฐานมาแล้วอะว้าวๆอย่างนี้ขอบคุณจักรวาลค่ะทำไมเราต้องส่งคลื่นการที่เราจะดึงดูดอะไรง่ายๆคือส่งอารมณ์ไปแบบไหนเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาถ้าถามครูว่าขอบคุณอย่างเดียวไม่นั่งสมาธิได้ไหมได้เพราะครูก็เคยใช้ได้ผลตอนนั้นที่เงินเหลือในบัญชี 20,000 ขอบคุณแบบสั่นสะเทือน 20,000 เหมือนมี200 ล้านอะเงินจะหมดบัญชีสมบัติเทมาไม่ได้นั่งสมาธิถ้าเป็นมือใหม่หรือไม่ใช่แนวนั่งสมาธิขอบคุณเนี่ยเป็นวิธีดึงดูดที่เรียกว่าง่ายสุดแต่ได้ผลไวอะการที่ง่ายไม่ได้แปลว่าไม่ได้ผลนะเพียงแต่เราแค่ต้องรู้วิธีขอบคุณยังไงให้เรารู้สึกอินสั่นสะเทือนจริงๆหลายคนเนี่ยขอบคุณเงินขอบคุณของรอบตัวขอบคุณวัตถุอะที่มันจับต้องได้ใช่ป่ะครูแถมให้ว่าใครนึกขอบคุณอะไรไม่ออกเวลาเราฝึกใช้เราเริ่มมีหลักฐานอย่าลืมขอบคุณจักรวาลด้วยนะจ๊ะเราทำงานร่วมกับจักรวาลนะคะถ้าใครอยากรู้เทคนิคเหล่านี้นะการที่มันง่ายอ่ะเราก็แค่รู้เทคนิคนิดหน่อยช่วงแรกอย่าไปรู้สึกว่าทำไมเรายังไม่ได้ทันทีครูบอกแล้วเว้นระยะนิดนึงให้เราฝึกควบคุมความคิดไม่งั้นคิดปุ๊บถ้าคิดลบมันก็มาลบนึกออกปะให้โอกาสตัวเองแบบฝึกนิดนึงกับสอนบางอย่างที่มันไม่มาทันทีอ่ะให้เวลาจักรวาลเขาหน่อยนะคะเขาอาจจะกำลังจัดเรียงอยู่ว่าสิ่งไหนดีที่สุดสำหรับเราแล้วครูจะบอกได้เลยนะว่าสิ่งเหล่านี้คุณอะทำได้หลายคนอาจจะนึกว่าต้องฝึกใช้กฎแรงดึงดูดเหมือนป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ก่อนจริงๆแล้วมีเทคนิคที่ทำให้คุณเหมือนเพื่อนอะที่เรียนพาร์ทชั้นไปแพ็คโชคดีทันใจคิดนะคะไปเจอกันในคอร์สโชคดีทันใจคิดอันนี้เป็นแบบไม่นั่งสมาธิครูจะพาไปเรียนพาชั้นกันเอาแบบทันใจคิดเลยได้ไหมอ่ะได้แบบวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะอันที่2โชคดีมั่งคั่งผ่านพลังการรู้คุณค่าก็คือเรื่องการขอบคุณบอกแล้วมันง่ายแต่มันได้ผลไวสำหรับคนที่1เพิ่งเริ่มฝึกใช้กฎแรงดึงดูดเป็นการเปลี่ยนคลื่นอารมณ์เราที่ไวที่สุดแล้วครูจากเงินเหลือ 20,000 สมบัติเทลงมา69 ล้านแม้ไม่อยู่ในสมาธิแต่คุณแค่ต้องรู้ key ในการขอบคุณยังไงให้อินจริงๆอ่ะเพราะ key ของกฎแรงดึงดูดใช่ส่งคลื่นอารมณ์ดีๆแบบสั่นสะเทือนด้วยสั่นสะเทือนลั่นไปถึงจักรวาลเหมือนมีเงินอยู่หลักร้อยอ่ะถ้าคุณขอบคุณได้เหมือนมีหลักล้านอ่ะคุณว่าสั่นสะเทือนจักรวาลจะเทลงมาไหมแค่ต้องรู้เทคนิคนิดหน่อยคุณดูรีวิวหน้าช่องครูดิคือแต่ละคนแบบคอมเมนต์สั่นสะเทือนกันรัวๆพันล้านเหรียญสหรัฐรู้สึกตอนนี้รวยพันล้านเหรียญสหรัฐนี่แหละเวลาเรียนกฎแรงดึงดูดคุณต้องรู้ key สั่นสะเทือนแบบนี้มันถึงจะได้ผลไปเอาเทคนิคนะคะในคอร์สนี้ตั้งแต่การเงินสุขภาพความรักความสัมพันธ์ธุรกิจการงานแล้วครูให้เทคนิคในนั้นเยอะมากๆอ่ะการขอบคุณจะเป็นเรื่องง่ายอันที่3ค่ะสมาธิโชคดีถล่มทลายหรือชื่อในวงเล็บเปิดตาที่3นี่ครูให้ผลงานวิทยาศาสตร์ครูเปรียบเทียบว่า 5G เพราะอะไรคุณดูระดับคลื่นสมองดิแกมมา ระดับนักบวชอะหลายคนพอมานั่งสมาธิเนี่ยรู้สึกยากอันนี้ไม่ยากละไม่เกิน 20 นาที รู้สึกจะสงบแล้วคลื่นดีได้เมื่อแค่อยู่ในสมาธิพอออกจากสมาธิไปใช้ชีวิตประจำวันอยากกลับมานั่งสมาธิอีกเพราะรู้สึกอะไรเราสงบเฉพาะในสมาธิ แต่ถ้าคุณยกคลื่นไปสูงระดับแกมมาขนาดนี้แล้ววะมันค้างอยู่ในสมองจริงนะทุกคนมันมีงานวิจัยค่ะแล้วพอครูนั่งครูว่าระหว่างวันครูรู้สึก ฟิน สบายใจมันรู้สึกจากข้างในอย่างนั้นจริงๆอะไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะคะอันนี้รีวิวของจริงให้ฟังด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ครูบอกแล้วคีย์หนึ่งคือการรักษาคลื่นระหว่างวัน ครูไม่ได้เจาะแค่เรื่องลอตเตอรี่นะครูบอกได้เลยนะเรื่องลอตเตอรี่ของแถมแต่อะไรข้อมูลเจ๋งๆที่เมื่อก่อนคุณมองว่าโอ้โหอัจฉริยะเขาคิดได้ไงเนี่ยเขารู้ความลับเหล่านี้ทั้งนั้นแหละการเปิดตาที่3คุณต่อคลื่นตรงไปหามหาปัญญาพูดง่ายๆบางคนเรียกมหาปัญญาบางคนเรียกจักรวาลบางคนเรียกสนามควอนตัมจะเรียกชื่ออะไรก็แล้วแต่คุณต่อตรงอะไปในระดับจิตเหนือสำนึกคุณจะเอาข้อมูลคุณจะเอาไอเดียแม้แต่ปัญหาที่อยากได้รับคำตอบอย่างเงี้ยไอเดียเจ๋งๆอะในการผลิตเงินอะคนที่ได้ร้อยล้านพันล้านอะคุณไปดูเรื่องเล่าหรืออัจฉริยะทั้งหลายเขามักจะพูดเหมือนกันเหมือนเขาได้ความคิดได้ไอเดียมาจากไหนก็ไม่รู้อะเพราะเขาต่อตรงไงคำว่าโชคดีคำว่าอัจฉริยะปาฏิหาริย์จะได้กลายเป็นเรื่องปกติไม่ใช่ปาฏิหาริย์อีกต่อไปเมื่อก่อนมันเป็นปาฏิหาริย์เพราะเราไม่รู้ว่าเราทำได้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันยากแต่ถ้าใครมาเรียนคอร์สนี้นะความรู้เวลาที่คุณเข้าถึงไอเดียเจ๋งๆที่คุณเอาไปผลิตเงินเท่าไหร่ก็ได้แบบที่มหาเศรษฐีหรืออัจฉริยะหลายๆคนเขาทำข้อมูลเหล่านี้มันคือปัญญาถูกปะระดับมหาปัญญาเงินหาซื้อไม่ได้นะคะไม่ต้องบอกว่าคุ้มเพราะอะไรเอาแค่เรื่องลอตเตอรี่อ่ะคุณถูกมาหลายงวดอ่ะก็คุ้มแล้วนะแล้วไอเดียคอร์สหลายคอร์สอ่ะที่ตอนนี้ผลิตแทบไม่ทันเลยอ่ะเนี่ยเข้าถึงไอเดียจากมหาปัญญาแล้วข้อมูลเหล่านั้นไม่ใช่ข้อมูลที่หาข้อมูลเหรอ Google ไง Google มันคือข้อมูลในโลกของเราเนอะออกปะบางอย่างก็ใช่ไม่ใช่การต่อข้อมูลเหล่านี้คุณจะได้เข้าถึงข้อมูลที่มาจากอีกมิติหนึ่งอะคุณฝึกไปเรื่อยๆคุณจะมีสัญชาตญาณที่ในการกรองข้อมูลได้ว่าอันไหนใช่ไม่ใช่อันไหนเที่ยงไม่เที่ยงอะประโยชน์ของมันจะมีอย่างคือคุณจะอ่านใจคนออกนะคะก่อนที่ครูจะประชุมอะไรสักอย่างเนี่ยครูสังเกตละครูจะนึกคำถามก่อนเดี๋ยวน่าจะโดนถามเรื่องนี้ครูรู้ป่ะหลายรอบมากครูวิ่งไปพูดกับทีมงานว่าเตรียมข้อมูลนี้ไว้นะเผื่อโดนถามเป๊ะคนที่ถามถามประโยคเดียวกับที่ครูเตรียมข้อมูลไว้อะสมาธิแบบนี้มีผลในเรื่องการอ่านใจคนการหยั่งรู้อนาคตจูนได้ขนาดนี้แล้วนึกภาพอะไรไว้สั่งจักรวาลจูนไม่ต้องแค่อย่างรู้อนาคตอะนู่นเอาไปเสกดีทันใจคิดว่าครูสั่งยังไงถึงได้ว้าวๆแบบนี้